สำหรับพี่คนสวยคนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามาจัดสุดแน่น ๆ กันค่ะ เราไปดูกันว่าพี่ท่านนี้ไปจัดอะไรกันบ้างสำหรับสาวๆที่ชอบสร้อยคอทองคำแท้ๆ เก้าสิบหกจุดห้า ในสไตล์สองกษัตริย์ ไปดูกันค่ะว่าลายนี้คือจึ้งมาก หรือจะเป็นลายนี้ดีปล้องไม้ขีดแบบสองกษัตริย์ลด หรือว่าจะเป็นลายนี้ดีคะหกเสาสองกษัตริย์ลดอีกแล้ว หรือจะเป็นลายยอดนิยมนะคะ สไตล์แบบ moon cut ไข่ปลา ลดอีกแล้ว เป็นทรงกลมหรือทรงรีทรงไข่นะคะ ก็ดูดีทั้งนั้นใส่แล้วไม่อันตรายแถมยังมีสไตล์ลูกเล่นเล่นแสงระยิบระยับอีกด้วยจ้า ส่วนผู้ชายที่ชอบสไตล์เลสต้องจัดแนวนี้เลยค่ะ ใส่ได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเลสแบบสองกษัตริย์ค่ะ พี่ท่านนี้เลือกเป็นลาย Triple Moon Cut นะคะ คือเหมือนมีสาม layer สามชั้นอยู่ในเส้นเดียวกัน ซึ่งเป็นน้ำหนัก สอง บาท และเลือกที่จะเปลี่ยนก้ามปูแบบทรงกลมเพื่อใส่เข้าถอดออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมจ้า ซึ่งหน้าร้านก็มีก้ามปูแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกเปลี่ยนสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ตะขอแบบตัว S หรือตัว M แบบปกตินะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนตะขอแบบนี้เพื่อสวมใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถอดออกได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ พี่ก็เลือกใส่พระนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้คือสวยดูดีในสไตล์แบบไม่เยอะจนเกินไปและไม่ทองจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขาอะใส่แบบเปลี่ยนเป็นก้ามปูแบบนี้แล้วอะมันง่ายขึ้นขนาดไหน ใช้เวลาในการใส่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ ขนาดหันหลังใส่นะจ๊ะ ดูสิคะว่าพี่เขาใส่ได้แบบง่ายมากอะ่ะ คือดูดีมากๆสำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียนะคะแบบว่าเบื่อในการใส่ตะขอตัว เอ็ม แล้วเสียรูปเสียทรงเปลี่ยนเป็นตะขอแบบนี้เลยคือดูดีมากยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะพี่เขามาจัดสร้อยข้อมือนะคะน้ำหนัก สาม บาทความยาวพิเศษแบบหัวมังกรเบาๆแบบสามมิติแบบประดับด้วยการฝังเพชรรัสเซียค่ะยังยังไม่หมดค่ะสร้อยคอที่เรียกได้ว่าออกงานเด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ เพจหลวงพ่อรวยที่ลูกค้ามาเปลี่ยนสายทองคำแบบรอรับกลับได้เลยค่ะยังสั่งสร้อยคอสิบบาทแท็กซออีกนะคะตัวหมดเป็นหลักล้านเลยจ้ะเรียกว่าจัดสุดมากๆนะคะพี่